สวัสดีครับ ผมออนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เจ็ด ที่เราเจอกันแล้วนะครับ ก็ยังคงเป็น เจ็ด อี พี ที่เกี่ยวกับการรีวิวรองเท้าวิ่งล้วนๆนะครับ แต่ก็ถ้าในอนาคตผมไปเจอเสื้อวิ่ง กางเกงวิ่ง หมวกวิ่ง ต่างๆ นานาที่เกี่ยวกับวิ่งเนี่ย ผมจะนำมารีวิวและลง channel นี้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ พอผมลงปุ๊บผมก็อยากให้ทุกคนช่วยผมรีวิวด้วย ช่วยผมคอมเมนต์ด้วยว่าเออรู้สึกเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยยังไงกับผมนะครับ สบายๆเลยครับ ส่วน อี พี นี้ผมกำลังจะพาทุกคนไปรู้จักกับรุ่นหนึ่งครับ ที่มีชื่อว่า Hoka Mach X นะครับ ทุกๆครั้งที่ Hoka ทำออกมาแล้วมีคำว่า X ตามหลังนะมันมีความพิเศษ มันจะมีอีเวนต์ในการรองรับตลอดเวลานะครับ แล้วก็ถ้าใครรู้จักกับโปรเจกต์ X ก็คงจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นโปรเจกต์สำหรับทำอะไรทำเพื่อทำลายสถิติในระยะไหน ถ้าใครที่ยังไม่เคยฟังผมแนะนำว่าลองย้อนไปฟังคลิปที่ผมรีวิว Hoka Rocket X สอง ก็ได้ครับ จะได้เข้าใจว่ามันมีความเป็นมายังไงนะครับ ส่วน Hoka Mach X เนี่ยผมว่าเราลองย้อนกันไปเมื่อตอน Hoka Mach สี่ ดีกว่าครับ เพราะว่าผมว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนที่เขาเปลี่ยนแปลงหลาย ๆ อย่าง และทำให้ Hoka Mach เนี่ยเข้าไปอยู่ในใจหลาย ๆ คน คนหันกลับมาใส่เยอะขึ้น คนที่เคยชอบบอสตัน คนที่เคยชอบเปกาซัสก็หันมาใส่ Mach เยอะขึ้นนะครับ ซึ่งตอนที่เป็น Hoka Mach สี่ เนี่ยไอ้ตรงโปรไฟล์ตรงนี้ครับเขาเรียกว่า construction เขาเรียกว่าโครงสร้างนะครับ มันจะแตกต่างจากแบรนด์อื่นหน่อยนึง เพราะว่าอย่าง Nike เนี่ย midsole เนี่ยเขาจะเรียกไปเลยว่าตัวนี้เรียกว่า ZoomX ถูกไหมครับ Adidas จะเรียกว่า Lightside Pro เรียกว่า Boost Asics เรียกว่า FlyteFoam Blast Turbo แต่ตัวนี้มันเรียกว่าโครงสร้างทั้งโครงสร้างครับ เช่น โครงสร้างที่มันอยู่ในโปรไฟล์ X ของ Mach X เนี่ยมันประกอบไปด้วยข้างบนที่เป็น PEBA Foam นะครับ ข้างล่างที่เป็น อี วี เอ และข้างในที่เป็น Pebax Plate นะครับ คร่าวๆก็คือประมาณนี้ ผมเลยรู้สึกว่าการสื่อสารแบบนี้หลายคนเลยอาจจะสับสนนิดนึงว่าเอ้ยอะไรกันแน่ที่เป็นเทคโนโลยีอะไรกันแน่ที่เป็นชื่อ midsole นะครับ ก็ตอนที่เป็นตัว สี่ เนี่ยมันยังคงเป็นโปรไฟล์ธรรมดานะครับ ตอนที่เป็น Supersonic แล้วก็ตอนที่เป็นตัว ห้า เริ่มจะเป็นโปรไฟล์ plus ซึ่งโปรไฟล์ plus สำหรับผมมันมันเน้นไปทางด้านความนุ่มซะมากกว่านะครับ เราสามารถเรียกได้ว่า Mach Supersonic เป็น สี่จุดห้า ก็ได้ เพราะว่าเขาออกระหว่างที่รอ Mach ห้า ออก ดังนั้น มันก็มีความเป็นไปได้อยู่นะครับ ที่ Hoka Mach X มันอาจจะเป็น ห้าจุดห้า ที่รอ หก แบบสมบูรณ์แบบก็เป็นได้นะครับ เรามาเริ่มดูกันที่สเปคคร่าวๆครับ ตรงนี้ upper เห็นไหมครับว่ามันเป็น Jacquard Mesh ครับ เหมือนเดิม Jacquard Mesh ซึ่งตัว สี่ ตัว Supersonic ตัว ห้า เนี่ยผมว่ามันก็เป็น Jacquard Mesh แต่ก็เปลี่ยนแปลงรูปแบบนิดหน่อย เปลี่ยนแปลง pattern นิดหน่อย ซึ่งไม่ค่อยต่างกันเยอะแยะครับ ตรงกลางเนี่ยเป็น Profile X Construction อย่างที่ผมบอกครับ ประกอบไปด้วยข้างบนเป็น PEBA ข้างล่างเป็น อี วี เอ ข้างในเป็น Pebax Plate นะครับ ทรงยังคงเป็น Rocker Geometry Meta Rocker เหมือนเดิมนะครับ ส่วน Outsole ครับเขาเพิ่มไอ้แผ่นส้มๆ ตรงนี้มาครับ ครับเป็นยางนะครับ ส่วนตัวเดิมมันเป็น Rubberized อี วี เอ ซึ่งมันมีความทนทานไม่เท่ากับตัวนี้อยู่แล้ว เพราะว่า Rubberized อี วี เอ เนี่ยมันเหมือน อี วี เอ ก้อนหนึ่งครับที่ทำเป็นหนาๆขึ้นมา แล้วก็เป็น outsole ไปในตัว นะครับ ส่วนน้ำหนักตัวนี้ครับเหลือ สองร้อยห้าสิบสี่ กรัม ซึ่งเบากว่าหลายๆรุ่นใน Hoka แต่ถ้านับเป็น Mach ก็ถือว่าเป็น Mach ที่มีน้ำหนักพอสมควรนะครับ เพราะว่า Mach ห้าเนี่ยน้ำหนักอยู่ราวๆ สองร้อยสามสิบสอง กรัมนะครับ แต่ก็เข้าใจได้เพราะว่า Mach ห้ามันเพลียวๆกว่านี้ support ได้ไม่ดีเท่านี้นะครับ ซึ่งถ้าจะไปเทียบกับรุ่นใหญ่เลยอย่าง Rocket X สอง Rocket X สองเนี่ยมีน้ำหนักไซส์กลางๆ ไซส์มาตรฐาน เก้า ยู เอส อยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า กรัมนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ยังหนักกว่าอยู่ดีนะครับ drop เป็น ห้า มิลนะครับ แต่ปรับจาก Mach ห้า ครับ เพราะว่า stack height ข้างหลังเนี่ย สามสิบเก้า ข้างหน้า สามสิบสี่ ซึ่งตอนที่เป็นตัว ห้า เนี่ย มันเตี้ยขนาด ยี่สิบเก้า ยี่สิบสี่ เองนะครับ ดังนั้นตัวนี้เป็นตัวที่ support ค่อนข้างดีและ support มากกว่า Rocket X สอง ที่สูงเพียงแค่ สามสิบหก มิลด้วยซ้ำไป นะครับ ราคาค่อนข้างแรงนิดนึงครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่เดี๋ยวผมมาบอกว่าทำไมราคามันเป็นแบบนี้ ซึ่งแพงกว่า Mach ห้า อยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพราะว่า Mach ห้า เนี่ย ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ ซึ่งถ้าเราจะหยิบไปเทียบกับรุ่นใหญ่เลยอย่าง Rocket X สอง เนี่ยก็ แปดเก้าเก้าศูนย์ นะครับ มันก็ มันก็เป็นคำถามที่คาใจหลายๆคน เช่นแบบว่าเอ่อ Adios Pro สาม ทำไม แปดพัน แล้ว Hoka Rocket X สอง ทำไม แปดเก้าเก้าศูนย์ นะครับ ส่วน Boston สิบสอง ห้าพันแปดร้อย ทำไมตัวนี้โดดมา หกเก้าเก้าศูนย์ ต้องบอกก่อนว่า Hoka เพิ่งโดดลงมาเล่นตลาดที่เป็นนุ่มเด้งขนาดนี้ ผมว่า เรื่องราคามันก็จะเปิดหัวมาเป็นประมาณนี้แหละครับ แล้วก็ในอนาคตผมว่าเดี๋ยวมันจะมีปรับขึ้นปรับลงอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องธรรมดา นะครับ ส่วนสิ่งที่เขาพัฒนาขึ้นมาครับ ส่วนแรกเลยคือ โปรไฟล์ Construction เป็นโปรไฟล์ X แล้วนะครับ ประกอบไปด้วย ตรงนี้สีขาวๆที่เราเห็นเนี่ยครับ เป็น PEBA โฟมนะครับ ซึ่งเป็น PEBA แบบเดียวกับที่อยู่ใน Rocket X สอง มีความนุ่มกว่าโฟมที่อยู่ใน Carbon X สาม นะครับ ส่วนเขียวๆตรงนี้เป็น อี วี เอ นะครับ ซึ่ง อี วี เอ ตัวนี้จากที่ผมกดเนี่ย มันมีความคล้ายคลึงกับ Lightside สองจุดศูนย์ ซึ่งมันมีความ นุ่มเด้งกว่า Lightside อี วี เอ แน่ๆนะครับ ส่วนตรงกลางเป็น Pebax Plate นะครับ ก็ Pebax Plate พูดถึง plate เนี่ย มันเป็นรุ่นแรกของ Mach ที่นำ plate เข้ามาใส่ในตัวนี้ นะครับ ส่วนอีกสิ่งหนึ่งที่มันพัฒนาเปลี่ยนแปลงมาคือ stack height ข้างหลังครับ มันขึ้นไป สามสิบเก้า ในขณะที่ Mach อยู่ที่ ยี่สิบเก้า ขึ้นมา สิบ มิลนะครับ แล้วก็อย่างที่เราบอกไปในสเปคนะครับ คือไอ้เหลืองๆตัวเนี้ย มันเป็นยางที่เพิ่มขึ้นมานะครับ จากที่ผมไปลองใส่มาแล้วเนี่ย วิ่งลุยฝนด้วยนะครับ สิ่งที่ผมไม่ชอบเกี่ยวกับ Mach X เนี่ย อาจจะมีไม่ได้เยอะมาก แต่ก็เป็นความจุกจิกในตัวเองของผมละกันนะครับ สิ่งแรกที่ผมไม่ชอบคือเชือกครับ ผมให้ดูก่อน เชือกมันจะมีความอย่างเงี้ยครับ เนี่ยถ้าผมดึงดู มันจะมีความยืดหยุ่นที่มากเกินไป เวลาที่เรามัดนะครับ สมมุติว่าผมเคยมัดเชือกที่มันไม่ยืดหยุ่นอ่ะ ผมจะมัดแบบปุ๊บ แล้วมันก็จะพอดีถูกไหมครับ แต่ไอ้เชือกพวกเนี้ย เวลามัดไปแล้วเราผูกหูกระต่ายรูสุดท้ายเนี่ย มันจะกลายเป็นว่ามันจะคลายออกนิดหนึ่งครับ ดังนั้น มันอาจจะต้องมัดให้แน่นกว่าเดิม เพื่อว่าเผื่อให้เขาคลายตัว ดังนั้นเป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบแล้วก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะใช้แบบนี้ทำไมนะครับ แต่มันได้เรื่องสัมผัสที่มันนุ่มนวลอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่ผมไม่ชอบสิ่งต่อมาคือความเทอะทะครับเนี่ยลองดูทรงของมัน ซึ่งถ้ามันเอาไปวิ่งในทางตรงๆเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมจะไม่มีปัญหาเลย แต่ถ้า คุณไปเจอ race ที่ทางโค้งเยอะๆ คุณไปเจอสนามที่เลี้ยวเยอะๆ หรือว่าวิ่งสนาม สี่ร้อย เมตร ผมว่า Hoka Mach X อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณแบบนั้นนะครับ คล้ายๆกับที่คุณเคยรู้สึกว่าทำไม Adios Pro สาม มันถึงมีความพลิ้วกว่า Rocket X สอง มันจะประมาณนั้น แต่ก็ Rocket X สอง และตัวนี้มันก็มีความแบบ เขาเรียกอะไร เวลาลงแล้วมันเต็มเท้ามากกว่า มันมีความอวบอ้วน มันก็มีความความดีในในในแบบของมัน นะครับ ต่อมาสิ่งที่ผมไม่ชอบสิ่งสุดท้ายแล้วผมว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกเหมือนผมนะครับ คือราคาของมันเนี่ย หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่อย่างที่ผมแจ้งไปว่าผมเดาว่าราคามันเป็นแบบนี้ เพราะว่าเขาเพิ่งโดดลงมาเล่นในตลาดแบบที่ใช้ PEBA โฟมแบบนี้ครับ แต่ก่อน Hoka จะเป็นแบบเน้นโฟมแน่นๆ อี วี เอ แน่นๆ และผลักให้ก้าวมันถี่ๆนะครับ ดังนั้นทุกวันนี้เขาโดดลงมาเล่นตลาดแบบนี้แล้ว ดังนั้นราคาก็ ก็ก็ต้องรอดูอีกสักปีสองปีครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มาถึงสิ่งที่ผมชอบบ้างนะครับ สิ่งที่ผมชอบสิ่งแรกคือ support มันดีครับ ถ้าเทียบกับรองเท้าที่ support ดีขนาดนี้นะครับ และหนักแค่ สองร้อยห้าสิบสี่ กรัม เขาได้เปรียบหลายอย่างครับ เขาได้เปรียบ Zoom Fly ผมว่า Zoom Fly กับตัวนี้เวลาลงน้ำหนักอะความนุ่มนวลมีความใกล้เคียงกัน แต่ตัวนี้มีความดิดเด้งมากกว่านะครับ Zoom Fly หนักไปถึงขนาด สองร้อยเก้าสิบ ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบสี่ และอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่ามันมีความคล้ายคลึงคือเอ่อ Altra Vanish Tempo นะครับ ซึ่ง Vanish Tempo เบากว่าตัวนี้ครับ สองร้อยสามสิบสอง กรัม แต่ความสูงมันก็แค่ สามสิบสาม ดังนั้นตัวนี้ยังคงได้เปรียบเรื่อง support อยู่ดีนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบคือแรงส่งของไอ้เจ้า Profile X Construction นี่แหละ ผมว่ามันอยู่ในระดับที่ ดีถึงเกือบไปจะดีมากด้วยซ้ำไป แต่ก็มันเป็นความดีในแบบไม่ผลักจนเกินไป ดังนั้นคุม pace ง่าย ช้าได้เร็วได้ ถ้าเทียบกับ Rocket X เนี่ย ผมว่า Rocket X เนี่ยกลุ่มของผู้ใช้งานนะมันจะเป็นแบบ Elite ซะมากกว่า Serious Runner ซะมากกว่านะครับ ส่วน Mach X เนี่ยมันจะเป็นสำหรับวิ่งชิวๆได้ แล้วก็เหมาะสำหรับ Serious Serious Runner เนี่ยมาใช้ในวันสบายๆของเขาสามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบ ส่วนความนุ่ม ความนุ่มจากที่ผมเคยพูดไป Rocket X สอง มันมีความนุ่มเวลากดลงไปอะเต็มสามนะครับ ผมให้สอง แล้วเวลาเด้งขึ้นมาผมก็ให้สองเช่นเดียวกัน ตัวนี้ ผมรู้สึกว่ามันมากกว่า Boston สิบสอง อยู่เล็กน้อยนะครับ ดังนั้น Boston สิบสอง ผมเคยให้ หนึ่งจุดห้า ตัวเนี้ย ผมอาจจะไม่ได้ให้เท่า Rocket X นะครับ ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า คือขยับขึ้นไปนิดนึง ทั้งเวลาที่ความนุ่มลงไปแล้วก็แรงส่งที่มันออกมานะครับ ส่วนไซส์ตัวนี้ผมว่าใส่ตรงไซส์ยกเว้นคุณจะเป็นคนที่หน้าเท้ากว้างมากๆ กว้างขนาด สอง อี สี่ อี หรือว่าคนที่มีหลังเท้าที่สูงขึ้นมาครับ ผมว่าควรจะเพิ่มสัก ศูนย์จุดห้า แต่ถ้าเป็นคนที่เท้าปกติอยู่แล้วเท้าเรียวแบบผมอยู่แล้วใส่ตรงไซส์ได้แน่นอนนะครับ ถ้าเทียบคร่าวๆเทียบ Mach ห้า ก็เราก็บอกไปแล้ว ถ้าเทียบ Mach ห้า น้ำหนักสู้ไม่ได้ แต่ทุกๆอย่างที่เหลือทั้ง support ทั้งแรงส่งดีกว่า ถ้าเทียบ Boston สิบสอง ผมว่าแรงส่งและความนุ่มตัวนี้ดีกว่า support ตัวนี้ดีกว่า แต่ถ้าความพลิ้วอย่างที่ผมแจ้งไปว่าถ้าไปเจอ lace แบบเลี้ยวเยอะๆ ผมว่า Boston สิบสอง มันมีความพลิ้วกว่านะครับ ถ้าเทียบกับ Rocket X สอง ผมว่าเทียบลำบากนิดนึง แต่ผมจะบอกว่าตัวนี้มันจะทำให้ Rocket X สอง สมบูรณ์แบบมากขึ้น ทำให้ รองเท้าวิ่งของ Hoka มีความสมบูรณ์แบบมากขึ้น อย่างที่ผมเคยบอกว่า Boston สิบสอง ทำให้ Adidas ดูแข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ Saucony อย่าง Triumph ขยับสเปคขึ้นมาทำให้ Saucony ดูดีขึ้น เช่นเดียวกันครับ Hoka Mach X ทำให้รองเท้าวิ่งของ Hoka ดูดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ เหมาะสำหรับเป็นตัวซ้อมของ Hoka Rocket X สอง ง่ายๆคือถ้าคุณเป็นคน ไม่ได้ชอบแบบ Nike ไม่ได้ชอบตัวท็อปแบบ Vaporfly Alphafly Adios Pro สาม ที่ผลักเยอะๆ แต่คุณเป็นคนที่ชอบ Rocket X สอง ที่แบบเน้นว่าลงแล้วเรารู้สึกว่ามัน มัน support ด้วยเด้งด้วยครับ คือพวกที่ผมกล่าวมาเบื้องต้นเนี่ย เช่นพวก ASICS Nike Adidas เน้นลงปลายเท้าเป็นหลักนะครับ แต่ Rocket X สอง และ Hoka Mach X เนี่ยผมว่าเน้นลงแบบเต็มเต็มเท้า support เต็มเต็มเท้า แล้วก็เด้งเต็มเต็มเท้านะครับ ก็ประมาณเท่านี้นะครับ อาจจะตกหล่นอะไรไปบ้าง เราไว้คุยกันอีกทีในคอมเมนต์ก็ได้ว่าอยากให้ผมเทียบ Hoka Mach X กับอะไรนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าผมเคยบอกว่าถ้านับทั้งปีนี้ Boston สิบสอง เป็นรุ่นที่น่าสนใจที่สุด เป็นรุ่นที่สามารถใส่ซ้อมได้แข่งได้ ณตอนนี้นะครับ ณตอนที่ผมอัดคลิป รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองที่ผมรู้สึกแบบนั้น รู้สึกว่าสามารถบอกลูกค้าได้ สามารถบอกเพื่อนๆได้ว่าตัวนี้แหละเป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นตัวจบเหมือนกัน สามารถใส่ซ้อมได้ ใส่แข่งได้เช่นเดียวกันนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับ ใครเคยใส่แล้วเป็นยังไง ใครอยากให้เทียบกับรุ่นอะไรเหมือนเดิมครับ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า ซึ่งเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นรองเท้าหรือว่ามีเสื้อผ้าอะไรมานำเสนอไหมนะครับ ก็เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ